สวัสดีจ้าไข่สาผ้าแสบด้วยจ้ามื้อนี้ ข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องข้าวเที่ยงสวีเดน มาจ้ามากินอันนี้ หลายแนวอยู่จ้ะ ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นแล้วก็ ปีกไก่อบ ข้าวเหนียว แล้วก็ปูอัดชุบแป้งทอดเนาะจ้ะ ยำวุ้นเส้นนี่ผู้ใดมักกุ้งก็เอาไปเนาะจ้ะไข่สาบ่มัก ก็เลยเอาไว้ข้างๆจังสิ คนกินกุ้งได้ก็กินไปเนาะจ้ะ นี่พี่น้องมาแซ่บๆนำกัน
โอ้โห
ลืมน้ำจิ้มบ่
น้ำจิ้มไม่ได้
ปูอัดย่างกรอบอ่ะ
ไม่ได้ลืมเอาไว้ถ้ากินกับอันนี้ไง เฮ็ดแจ่วไว้ถ้ากินกับแครบตัวนะยายาเย็นนี้
อ๋อ
อืม
โอเค แต่แคบตัวไม่ต้องกินได้แคบตัว
อ๋อบ่กินน้ำจิ้มบ่ก็บ่เป็นหยังอืม
กินจะหยอก
อืม มากินข้าวบัดที่นี่
ถ้าเรากินรสชาติแคบโต๊ะ
อันนี้เด้ลืมอีหยังบ่นี่แคปตัวอันนี้ปูอัดอีหยัง
อืม ปูอัดผู้ใดเอามาว่านั่นก็เอามาวางข้าง ปูอัดสดก็มี
อือ
เห็นบ่ เห็นหน้าบ่ยายาดูให้หน่อย
บ่เห็นเห็นแต่โต๊ะทางนี้
เอาขึ้นดิ
เอาเข้ามา เนี่ยเห็นแค่เนี่ย
อ๋อ ตรงเสามันขึ้น เสามัน
เดี๋ยวก่อน เอาตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะให้แต่เดี๋ยวเป็นโซ่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันกับบ่เห็นอีกละ มันต้องถอยไปอีก ใช่แล้วค่ะ เอาก่อน โอเคนี่ละเอากัน นี่
อืม โอเคละอืม
ท้ายเสร็จแล้วไป
เห็นสุขูสุคนนำนี่ ประมาณ โอเค เห็นวันนี้
เออ
ใช้ตรงนี้เบิ้ง
อ่ะแสบๆเอามือลุยเลย
นี่
ปีกไก่
ยังบ่ได้อ๋อเจ้าของไทยนี่แหละตัวนี้
ข้าวเหนียว ไทย
เดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัด
กระไทยเก็บไว้
เออ
เอาไปตัด
เอาเอา
เอามือกินข้าวเหนียวเลยพี่น้อง
เก็บไว้ใส่เนี่ยอย่างอื่นแมันบ่หรือว่าจั่งใดนี่หรือว่า
ปูอัดเอามากินเนี่ย คน มักปูอัดสดไง เออ
โอเคปะ
พอดีละอืมมาได้ยัง
เอาเอามาจัดไหม
มาได้แล้วได้
คือว่าจังสีให้เราแบบให้มันเห็นจังสี
อืมอืม
อันนี้จังสีไหม
อ๋อ
มันสีบ่ดูดีกว่าบ่ เพราะกล่องมันอันนี้ไหม
อืม
เออ นั่นเด้
อันนี้กองโพดเหรอบ่
อืม
เดี๋ยว
ขาไก่ ขาไก่ปีกไก่อบจ้ะ อืม แซ่บ
เอาอีละ
อืม
มา เออ
โอเคปะ อืม เปลี่ยนทาง อืม ดีกว่า มา ปูอัด
กินข้าวน้ำกันพี่น้อง
โหอันนี้ทอดแบบว่า
ปูอัดทอด
ก็จะห้องมักเนาะปูอัดชุบแป้งทอดจะห้องมัก
บอ
ร่วมมิตรล่ะทั้งไทยทั้งลาว
แบบ
อืม
โอ้แซ่บ
แค่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเฮ็ดหลายกับเมื่อยเนาะ
มันด่า มันสาไปกินน้ำเขาดำ ได้เขากองน้ำเขา ว่าสันนางสิมักปีกไก่ดอกเนาะ
คือทอดบรรยากาศเมืองไทยข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวถุงหนึ่งกับปิ้งไก่จังซี่เนาะ อยู่เมืองนอกบ่มี นอกจากว่าเฮ็ดเอาเอง
อุ้ยอุ้ย เฮียอะไรล่ะ
วันหยุดพี่น้องวันหยุดก็ได้เฮ็ดแนวกิน กิน
อืมเบิ่ง
ไก่อบ ไก่อบ จิ้มน้ำซอสมัน
บาง เพราะว่ามาให้
เห็นไหม
ยำ
เอาบ่เข้าก่อน
อืม ยำยำ ขอซิมในอันนี้อยากซิม
แบบ
ปูอัดกุ้มกุ้ม ปูอัดชุบแป้งทอดพี่น้อง อืม
ปวดกินพอแล้ว
แล้วกินข้าวหลังเขานับเงินใน ออมสินช้างนะ
ฮะ
อืม
เอาแล้วก็เยอะโอเค
อืม มันขอเสียกะนับเงินในออมสินช้าง อ๋อ
กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน โอ้แตงโม
เงินเงินขาย เงินขายเค้กกับเงินขายเห็ด จะมานับเบิ่งว่าได้เท่าใดเนาะ
เอาชิ้นสั่งเอาชิ้นสั่ง
อืม เวลาเอาแก้วน้ำมาให้นะกินน้ำแน่ น้ำเปล่าด้วย ผัก
อ๋อ
ไปสะเอาไหม น้
อยากกินอันนี้เนาะน้ำอันนี้ตู้เย็นนะ
เกรฟ
อืม
นี่เด็กอ๋อใช่ไหม
ไม่ตู้เย็นกับไม่เยอะ
ไปเดี๋ยวก็เอาเกรฟ
อันที่เปิดแล้วนะ
อืม
แล้วรอด้วย เอาน้ำมันนั่นโทน้ำน้ำมัน
ทุน้
เดี๋ยวคู่อากาศใส่เพิ่มมั้ย กันง่ายๆไหม
ก็ไม่อยากจะเอาโทน้ำให้ยังไม่ออกมาเติมอีก
โทน้ำอีสานกิน
กระเด็น
อีสานกิน ซื้อข้าวโพดมาจากไม่มีท่านใดเนี่ย ไม่ท่านใดต้มเลย
เอ้าโอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ
ไก่แซ่บ ไก่แซ่บพี่น้อง
ตอนนี้อ่ะปัดเตือนเกรฟ
อืมแซ่บแซ่บ
วาง
ทักทัก อันนี้น้ำอีหยัง มันคล้ายๆน้ำบักนาวเนาะ
ไก่เลมอนเนตเขาเอิ้น
เออเลมอนเนดเออแมนอยู่ แล้วตั้งไว้นี่
ที่จริงมันก็คือดีดิ มันนี่ฟันตา ฟันตารสอันนี้ไหมรสเลมอนไหม
อ่า
ขายตัวนี้แหละอืม
บอก
มูเคยซื้อมาให้สิ แต่ว่าตัวเนี้ยแซ่บกว่า รสชาติคล้ายๆกันแต่ตัวเนี้ยแซ่บกว่า
ยำยำ ไก่อบยำยำ อบไก่กระแสบยำวุ้นเส้นกระแสบพี่น้อง
อืม
อืม
แต่ว่าตัวนี้แซ่บสุด
ปูอัดชุบแป้งทอดกระแสบเนาะ
อ่าฮะ
เมนูง่ายๆนะพี่น้องแต่แซ่บ
อืม
แซ่บ
โอ้มือนี้เส้นลายมือนี้
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี บอกพี่น้อง
อืม ดีไงเส้นลาย
อืม
มือบ้านต้นลายก็เสร็จไหมอืม
อืมอืม กับมันไก่
พอกินกินสมมติเหลือต้นเต็มเลยอ่ะ
กับผสมกุ้งกับปูอัด
เมื่อวาน อืมมันแบบเนี้ยเข้ามาดีกว่าได้
อันนี้เฉพาะ
อืม
หมูเพราะว่า ไม่อยากกินหมูไหลเนาะกินกุ้งกินหยังกัน
มันกับมันกับไกลๆกันบ่อันนี้บ่
อืม
มันจะบ่รู้สึกคือเดิมบ่
มันไม่ได้เอาผสมมากิน
อือฮึ
เมื่อวานช่วงหมกตัวช่วงอันนี้เยอะแยะ
เออมันอยู่บักตัวอืม
หลายอย่างอืม อืม ใช้มือมันจังแสบพี่น้อง
ใส่มือเนาะข้าวเหนียวเนาะ
รู้สิ พ่อใหญ่อ้วนจาม <laughs> เสียงพ่อใหญ่อ้วนจาม แซ่บๆ กินข้าวอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็สิมากินของหวานล้างปากเนาะ ก็สิมีอันนี้เค้ก เค้กเผือกเนาะเฮ็ดมื้อวานจ้ะ ยัง กับบักแตงโมพี่น้อง
กินหมู่บ้านก่อน
เค้กแซ่บมากเลยนี่เค้ก
เค้กเผือกมะพร้าวอ่อนเนาะติ
เค้กเผือกมะพร้าวอ่อนนี่แซ่บๆเลย กับแตงโม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็สิมาอันนี้เนาะจ้ะ มานับเงินในสางหน่อยนี่ เงินในสางหน่อยก็สิเป็นเงินเงินขายเค้กเนาะจ้ะ เงินขายเค้กกับอันเก็บเก็บเห็ดขายบางช่วงเห็ดออกบางกี่เนาะ เงินขายเค้กก็เริ่มเฮ็ดเค้กขายเดือนมีนาเนาะตั้งแต่เดือนมีนากะ ฮอดเดือนกรกฎาเนาะจ้ะ
ประมาณนั้นแหละ
มีนาเมษา พฤษภามิถุนา กรกฎาห้าเดือนเหรออืมมีนาเมษา
แม่นบ่
พฤษภามิถุนากรกฎาห้าเดือนเออเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่า เฮาสิได้เงินขายเค้กกับเงินอันนี้จะเป็นเงินเท่าใดนะกินของหวานก่อนพี่น้อง
เอานับแล้วบ่ นับยัง
ยังกินกินของหวานก่อน กินอันนี้กินแตงโมเสร็จก่อนจังมานับเงินใน สั่งหน่อยเนาะจ้ะ
เอาเค้กเดี๋ยวตัดอีหละ
เอาเอามีดมาตัดหน่อยใครสิกินเค้กก็กินเนาะจ้ะเนาะ เค้กเผือกนี่มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวกลับเมืองไทยเนาะไปเฮ็ดให้ เอฟ ซี กินเฮ็ดให้พี่น้องกิน ที่บ้านเนาะจ้ะ
อันนี้บ่
เอาไปตัดเอา
สั่งมาลงสั่งบ่
เออเห็นง่วงสั่ง <laughs> เดี๋ยวกินกินของหวานเสียกะจังมามานับเงินในสั่งหน่อย อืม
พอแล้วบ่
ว่าแล้วอืมเก็บเก็บ ตื่นเต้นนับเงินต่อ
ถ้าล่น
อย่างเรา
อยากนับเงินในสั่งหน่อยเนาะตื่นเต้น อิ่มแล้วพี่น้อง <coughs> นี่ช้างน้อย ช้างน้อย อันนี้สร้างตัวนี้นะจ๊ะอีพ่อพาไปซื้อเด้นี่ ซื้อของพ่อใหญ่โอโลโนอยู่บ้านจะบกนะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะจ๊ะว่า จะได้เป็นเงินเท่าไหร่ช้างน้อย นี่ช้างน้อยยายาถ่ายรูปให้หน่อยอ่ะพี่น้องมาเฮามาแกะ แกะดากช้างน้อยเฮามานับเงินน้ำกันจ้ะ เราจะมานับว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ
มามามา
เนาะ จุดๆเนาะ
เอาคือว่าสินางแกนี่
เออไปนั่งตรงนี้เอออย่านั่งตรงนี้มันจะเห็นเนาะ
เออ
นั่งนี่เห็นทุกคน
ไปไป
มาจีเบิ้งให้อ่ะ พนักงาน ไอ้หลาไปซอยเพิ่นนับ
อันนี้เอาหยอดตะแบงเนาะจ้ะไม่ หยอดตะแบงเงินเหรียญบ่หยอดเนาะ นี่อ่า
เงินเหรียญบ่ค่อยได้ใส่เนาะโอ้อันนี้ของเขา เอามา
เดี๋ยวมาดูกันตื่นเต้นตื่นเต้น นะจ๊ะเงินจำนวนนี้กะ ใครสาวาหยอดไว้เนาะไปสเวทซอยซอยเหลือน้องที่ว่าถูกโควิด โควิดไพ่โควิดนะจ๊ะ
แต่เขาเลี้ยง
มากกะเขากะบ่ได้ขายของเนาะ ก็สงสารเพิ่น มีหยังพ่อเฮ็ดใดซอยเหลือเข้าไปก็เฮ็ดเนาะค่อยสาถึงขายแค่คุยหมูสั่งกะเออเฮาขายเฮาไปเก็บเฮ็ดขายวันหยุดก็ไปหาเก็บเฮ็ดเก็บผลไม้เนาะจ้ะ เอามาขายเพื่อได้เก็บเงินไปซอยน้องเพิ่น สงสารเนาะ ซอยเหลือกันใดก็ซอยเหลือกันไป โควิดก็มาของก็บ่ได้ขายรายได้ก็บ่มีเนาะ บ่มีรายได้แต่เฮาต้องกินต้องใช้ทุกมื้อนะพี่น้องเอ้ย
แบงค์สองร้อย มีสีเหลือง
บ้านเฮา เห็นว่าโควิดระบาดเต็ม ไปไสก็ยากลำบาก มันก็ มันท้องมันหูมันหูน้อยๆนะจ๊ะมันก็เอาออกได้ทีละแผ่น
หมดแล้วบ่
ยังเหลือเยอะเนี่ย
โอ้โหมีแต่แบงค์แบงค์สองร้อยหลายตัวนี้
แบงค์ห้าร้อยก็มีเออแบงค์สองร้อย
แบงค์สองร้อยหลายสุด
เขาจะได้ แต่เวลาไปขายเห็ดง่ายเขากะส่วนหลายเขาจะเอาแบงค์สองร้อยให้ ช่วงเห็ดออกหลายๆบางหันเนาะพี่น้องโอ้ยไข่สาเก็บเห็ดขายม่วนหลาย
อืม ได้หลายพันอยู่เนาะ
เนาะ ม่วนเออ นี่กะบ่ได้เก็บเลยฝนบ่ตก ฝนบ่ตกมันก็แห้งก็บ่ได้ไปเก็บ แต่ว่าเดี๋ยวคันฝนตกมาอีกมันก็อาจจะเกิดอีกล่ะค่ะ ก็อาจจะได้เก็บอีกอยู่พอได้มาเติมกัน
บ่ได้นับได้นับแค่นี้อุ้ยตัวนี้มันขาด เป็นจั่งซี้
หมดยัง อ่าหมดแล้วพี่น้อง
นั่นเอง หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
เบิ่งเบิ่งข้างในเบิ่ง
โบเบแล้ว
มันคือเสียงคอละคอ
ไม่มีแล้วอืม
ฟ้าบ่ โอเคเรียบร้อยอะ
อืม โอเค
แบงค์สองร้อย
อ่า อ่า หมดแล้ว
บ้านเฮาบ่มีแบงค์สองร้อยบ่มีแต่แบงค์ร้อยเนาะ หรือว่าเขาเฮ็ดใหม่แล้วบ่ มีบ่
อันนี้แบ่งสองร้อยเนาะ
อะบ้านเฮาบ่มีเนาะแม่นบ่ เขาคือมีแต่แบงค์ร้อยกับแบงค์ห้าร้อยเนี่ย
ก็ว่าง ละไปถ่ายอันนี้นะถ่ายเป็นรูปไง เดี๋ยวเฮากะสีมาเบิ่งเนาะอีหล่าเพิ่นแกะไปและก็แยกอันนี้แบ่งสองร้อยเนาะ นี่แบ่งสองร้อยโครนนี่อันนี้ แบ่งสองร้อยโครนเนาะก็ได้ปึกหนึ่งนี่ อันนี้แบ่ง
โอเค
แบ่งห้าร้อยโครนเนาะ ได้นี่ อันนี้ก็ เป็น แบ่งหนึ่งร้อย
เอาไว้นี่ละสั่งน้อยนะ
สองนับเนาะ เดี๋ยวเฮากะมานับกันเนาะช้างน้อยเก่งมากลูก
ลูกเพิ่นเด้นี่ อีหลีเฮ็ด
ลูกชายหล่า
ลูกชายหลาเพิ่นว่า
เออ เพิ่นตาหักเด้นี่เบิ่ง
เพิ่นเอามาโอดมาโอมาอิหยังสิแหม
อันนี้แบ่งห้าร้อยนะจ๊ะก็มีมีอยู่สี่ใบนี่ ห้าร้อยหนึ่งพัน พันห้า
อืม
สองพันนี่ แบ่งห้าร้อยได้สองพันสองพันโครนเนาะ กะมาไว้นี่ อันนี้ห้ามานับแบ่งร้อยกันเนาะโอ้แบ่งสองร้อยนี่นะมาเบิ่งว่าสิได้ตัวใดนี่
สองร้อยสองร้อย เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวนับอันนี้ร้อยหนึ่งบ่
เออ
อ่ะเขียนดอก
เอาอีหลานับแบ่งร้อยอะอ่ะพี่ยาย่านับแบ่งร้อยนะอันนี้ก็แบ่งสองร้อยเนาะจ้ะเนาะอืมก็จะว่าเฮากับมานับเดี๋ยวนับไปพี่น้องเพิ่นเบิ่งก็ได้เออ
มา เออ อ่ะโอเคนับอันนี้ไปก่อนนับไปก่อน
เออนับสองร้อยก่อนเนาะหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบหกใบเจ็ดใบแปดใบ
บ่ต้องไปหรอกมั้ง <laughs> เก้า
เก้า
สิบเอาโหลดเออ
สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ใบ
โอ้
อ่ะยี่สิบสี่คูณสองร้อยเป็นเป็นเงินเท่าไหร่
สี่สิบแปด
สี่พันแปดร้อยเนาะอืมอันนี้แบ่งสองร้อยเนาะจ้ะได้เป็นทั้งหมดกับเป็นเงินสี่พันแปดร้อยโครนอืมเขียนใส่
บวกอันนี้ยังก็สองพันบ่
นะเอามันมีกระดาษสมุดเล็กนะเอามาเขียนลง
นี่โทรศัพท์ก็มี
สมุดเล็กอยู่ใต้อันนี้นะก็ให้เพิ่นเบิ่งง่ายว่าเออ
นี่เด้ เอาเอาเอา
เขาก็เขียนไว้แบงค์ห้าร้อยห้าร้อยแล้วก็เท่ากับสองพันเขาก็เขียนไว้นะเออแบงค์ห้าร้อยห้าร้อยเท่ากับสองพันได้แบงค์ห้าร้อยนี้ได้สองพันโครนอันนี้แบ่งสองร้อยได้สี่พันแปดร้อยโครนเนาะ
อ่ะ ฝากเขียนแน่ อืมยี่สิบสี่ใบ
เป็นเท่า
ทั้งหมด
อืมเป็นหกพันแปดแล้วเนาะอันนี้เฮาเดี๋ยวเฮามานับแบ่งร้อยกันเนาะพี่น้องนี่
เบิ่งหนึ่งเบิ่งปึกปึกใหญ่วะ
อืม <laughs> แบงค์ร้อยนี่
แต่ตัวนี้แต่ตัวนี้ละใหญ่กว่ามันวันนี้เบิ่งโอ้โหเบิ่งละมันมีจังซี่ไหม
แบงค์ร้อยนะ อืม ก็มันเยอะไง เดี๋ยวมานับกันเนาะจะแบ่งร้อยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
<laughs> พัดพัดพัด พันเจ็ด
สิบเจ็ดใบแบงค์ละหนึ่งร้อยแบงค์หนึ่งร้อยโครนได้สิบเจ็ดใบก็คือเป็นเงินหนึ่งพันเจ็ดร้อยโครนเนาะ
อืม
อันนี้ก็สิมารวมยอดกันเนาะพี่น้องอันนี้
รวมยอดรวมยอด
แล้วมารวมยอดทั้งหมดเนาะเฮาจดใส่กระดาษอยู่
นี่เด้อทั้งหมด อ่ะนี่
นี่
โซโซก่อนโซก่อน
อันนี้กันเนาะ นี่รวมยอดรวมทั้งหมดเนาะเดี๋ยวก็
นี่มา แล้วก็สี่พันแปด
เอากดเบิ่งไอ้หล่ากดเอารวม
สี่พันแปดบวกสองพัน
สองพัน
บวกพันเจ็ด
แปด พันเจ็ดร้อย
อืมแปดพันห้าทั้งหมดอืม้
โอ นี่เอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ รวมแล้วก็เป็นเงิน แปดพันห้าร้อย โครนเนาะพี่น้อง เห็นบ่
เห็นบ่เห็นบ่
อืม กล้องเห็นบ่
เห็นบ่
อืม
เออ แปดพันห้าร้อย
เห็นอยู่
โครน เดี๋ยวเราสิมาคูณเนาะ เงิน แปดพันห้าร้อย โครนนี่มันสิเป็นเงินบ้านเฮาเท่าใด เมื่อวานไข่สาเบิ่งเนาะเงินมันสิอยู่เรทที่ สามจุดแปด เนาะ เอาคูณเบิ่งอีหล่ะ
อ่ะคูณ
แปดพันห้าร้อย คูณ สามจุดแปด
โอเคคูณ
เท่า
กดผิดกดบวกสามจุดแปด
เออ
สองเอ่อสามหมื่นสองสองพันสามร้อย
เท่ากับ เออ
นี่อ่ะ
กะเออเนาะนี่
กล่องเห็นอยืนบ่นั่น
เห็นบ่
อืมเออ
แปดพันห้าร้อย โครนคูณเป็นเงินไทยกะประมาณ
อืม
สามพัน โอ้ สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสอง
เท่าใดนะ
สามร้อย
สามร้อย
สอง สามหมื่นสองพันสามร้อยโครนเนาะจ้ะนี่กะ
สามร้อย อืม
เป็นเงินเป็นรายได้พิเศษหลังจากเฮ็ดงานเนาะจ้ะ ขายเค้กเก็บอันนี้ขาย
อืม
พ่อสะสมไว้พ่อใดไปซอยน้องเพิ่นเนาะ อีโตนแนวใดซอยกันได้ก็ซอยกันไปเนาะพี่น้องนี่ กะเดี๋ยวค่อยสาเมื่อบานพุ่นละกะจังสิเอาไปให้เพิ่น พิษโควิดทำเนาะของก็บ่ได้ขายโตนเพิ่น นี่เงินรวมทั้งหมดเนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็เป็นเงินหลายอยู่เด้เนาะสำหรับบ้านเฮาเนาะ
ปึ๊บกี่ได้ปึ๊บกี่
เพราะว่าขายของไข่สากก็ว่า ขายก๋วยเตี๋ยวเมิดมือไข่สาขายเค้กก่อนหนึ่งก็ได้หลายกว่าเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวล่ะพี่น้อง
อืม
อืม
แต่กับของประเทศนี้มันก็แพงเนาะ
ก็ดีใจอยู่เป็นเงินสะสมเนาะ อันนี้มันเงินพิเศษเฮาไปเก็บมาก็เอามาหยอดสร้างหน่อยนี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวเฮาก็เอาไว้คืนเฮาสิเอาไว้คืนตัวนี้ เพราะว่าเฮาสิสะสมไปเรื่อยๆจนว่าสิได้กลับเมืองไทยเนาะจ้ะ ไข่สาคิดว่าสิได้กลับเดือนธันวาพุ่นแหละพี่น้อง
มัดมัดไหมมัด
เอาไว้คืน
เอาใส่คืน
กะสิเอาม้วนใส่คืนเพิ่นแหละแต่ใส่ได้บ่อ้ายล่ะเปิดดาก
มา
กะสิ
เปิดดาก
<laughs> เอาใส่ไว้ในสร้างหน่อยคือเก่าล่ะเนาะจ้ะ
โอ้เบิ่งดากกันนี่เท่าเลยเห็นไหม
เดี๋ยวมันสิมีหนาเฮ็ดกะสิมาอีกเดือนหน้า ก็เพื่อได้สะสมร่วมกันอีกเนาะ
มา
เอาใส่ไว้
งัดมา ยัดใส่ดาก
เดี๋ยว มันปึกใหญ่โพดเราต้องแบ่งออก
อ่ะยางครึ่งๆบ่
ก็คือมีเงิน
บ่ถ่ายรูปก่อนบ่
ฮะ
ถ่ายรูปแบบคนละเด่น
เออเนาะ
เอาบ่
เอาอย่าอยากใส่ให้หน่อยก็สิว่าไป
แบบว่าจังสิแหมคือจังเขาเฮ็ดในเคยเห็นบ่ใน
เฮ็ดเงิน
Facebook อ่ะมีห่วงปึกๆก็เฮ็ดเป็นแบบพัดๆน่ะ
<laughs> เออเอออะ
เออจังซั่นแหละมา
เอาใส่เห็ดกะสิแบบว่า เออสร้างน้อยเงินเก็บเห็ด
เอาเอาใกล้ๆใกล้ๆกันนะ
เงินเก็บเห็ดเงินขายเค้กจังสิไงกะ
เออจังสิดีกว่าอีกเอา
สิแบบจังสิไงจังสิบ่ เงินสะสมนะจ๊ะ หยอดกระปุกไว้ถ้าไปให้เป็นทุนน้อง
มาเอาให้เออ
เป็นทุนน้อง
เอาแบ่งหาแบ่งหาลอยแล้วมาเอามาอะไร
อันนี้ภัยโควิดนี่
อ่ะ ให้มันเห็นเงินแดงสีแดงสีแดงเออ
เอาติ ติ
เอาสองมือเลยจับสองมือสั่งเอาไว้จับมันเอาไว้ข้างๆกับพ่อ
เอาติ
เออ เอาข้างๆมันอันนี้เออเอา
โอเค
อ่ะ
โอเคไหม
เออนั่นแหละ เออเออเออ แนมกล่องเด้อนี่เด้อกล่องนี่กล่องอยู่นี่เด้ออย่าแนมอันอื่นเด้อแนมกล่อง เอามาหนึ่งสองสาม
ได้ปะเดี๋ยว
ได้อยู่เด้
หนึ่ง
ได้อยู่เด้ได้อยู่เด้
เออ
ได้อยู่เด้
เงินขายเฮ็ดเงินขายเค้กเงินขายเฮ็ดเนาะจ้ะเงินเงินพิเศษเนาะเห็นแล้วก็มีแห้งด้วยเนาะเฮากะยังมีความหวังว่าเออเฮาได้ซอย
อ่ะ อืม เอามายิ้มอีกดอกเบิ้ง
ได้ สิได้ สิได้ซอยน้องเพิ่น น้องสาวลา ถือภัยโควิด
อืม
บ่ได้ขายของ บ่มีรายได้
อืม เอาอย่าหายเลยอย่าหายอย่าหาย น้ำตาจะไหลแล้ว เอาไว้ทีสั่งหน่อยเห็นสั่งหน่อยเนาะสั่งหน่อยอยู่ในอยู่ในอันในรูปนั่นแหละเนาะมา
อ่ะ ฮะ เออพอแล้ว
เอาหนึ่งสองสาม เอาอย่าอย่าอย่ากับพริบตาเว้ย
ก็มันซึ้งน่ะน้ำตาจะไหล
เออ เออเจียวของไห้แล้วเว้ยเว้ยดูกันดิ
สร้าง สร้างโควิด
เออ
ไป
บักโควิด
บักโควิด
เออ
บักโควิดเออจับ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 กลับไปนี่
เออ
เอาอันนี้ยังโพอยู่เลยนี่
ฮะ
เออก็เดี๋ยวคนไปตาดอกคนไปตาดอก
อ๋อ
เออ
ตาได้ตาได้
โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวอันนี้มากอะ
ไป
สิจบคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวกะเฮาฮู้แล้วว่าเออเฮายังมีมีทุนที่สิไปซอยน้องสาวหลาเนาะ
อืม
อืม
โอ้ ซึ่งซึ่งเอา
เออได้หลาย
อืม
เสร็จก่อนเออเสร็จ
แต่ก็ได้หลายอยู่เด้ได้หลายอยู่
เออ กะเฮ็ดนี่แหละ เป็นกำลังใจเนาะ
อืม
ก็มีห้องถุงเดี๋ยวกะเดี๋ยวขายอีกขายเฮ็ดอีกรอบนึงก็สิได้หมื่นคนน่ะคิดว่าเนาะเออ
อืมก็ได้
เออ
ก็ได้โอ้ได้
ได้อยู่แล้วแหละ
ได้สามหมื่นแปดคนเนาะถ้าได้หมื่นคน
เออคันได้สามหมื่นคนก็เออก็ยังมีทุนให้เพิ่นเนาะไป
สามสี่ห้าหมื่น
ได้ได้หมื่นคนอืม
ต่อยอด จันนี่ จังไดก็ฝากพี่น้องกดติดตามในเด้อจ้ะ คลิปหน้าเนาะมาติดตามเบิ่งว่าเฮาสิสะสม เป็นทุนให้น้องสาวหลาได้เป็นเงินจักบาทเนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อจ้ะกด ซับสไครบ์กดแชร์กดไลค์ให้ไข่สาแน่ ให้เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ขอบคุณค่ะ
เอ้าบ่อันนี้บ่บ่ใส่บ่ใส่ดากบ่
อ๋อ เดี๋ยวกะสิเออใส่ดากขึ้นไว้เพราะว่าเฮาสิเอาไปให้
ก็ยังว่าคำมันอันนี้เลย
เอาใส่เอาใส่ขึ้นไว้เนาะเพราะว่า
โอ้ ยัดใส่ดากคือนะ
อืมเฮาสิเอาไปให้เพิ่นไปเซอร์ไพรส์เพิ่นยามเมื่อเมืองไทยล่ะจ้ะไก่สาก็สิ
เอาสิเซอร์ไพรส์เอาบ่ซั่นถ้าเพิ่นเพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นบ่เซอร์ไพรส์เด้อบัด
ก็บ่เป็นหยังดอกก็เออเฮาก็ยังเฮาสิมันก็ตัวเลขมันก็สิเพิ่มขึ้นหลายกว่ามื้อนี้อยู่เนาะ
อืม
มื้อนี้ได้ แปดพันห้าร้อย แต่กว่าจะถึงเวลาเฮากลับบ้านแบบว่าน้องๆอยู่บ่อนทำงานหมู่พวกเพิ่นก็ซอยสั่งเค้กอยู่เพิ่นก็สั่งมาเรื่อยๆเนาะมันก็อาจจะเป็นตัวเลขที่หลายกว่ามื้อนี้
อืม
กว่าเฮาจะกลับเมืองไทยเนาะ อืม ก็เอาไว้ในสร้างน้อยนี่ล่ะให้เพิ่นเฝ้าให้สร้างน้อยลูกชายหลาไข่สาเด้นี่
ลูกชายลาแล้วประคบประหงมเด้อนี่ตัวนี้ บอกเลย
สร้างน้อยนี่
เอายัดเข้าไปยัดเข้าไป
เนี่ยเข้าไป เดี๋ยวเดือนธันวาเฮาสิมานับกันอีกรอบหนึ่งเนาะ
ก่อนกลับเมืองไทยบ่
ก่อนกลับเมืองไทยเฮาจะมานับกันอีกรอบหนึ่งจะว่า
เออ
น้องสาวหลาสิได้ทุนเท่าใด โอเคเนาะจ้ะเนาะปิด ปิดอิหยังหีบสมบัติแล้วจ้ะ
อืม
ปิดหีบสมบัติแล้วฝาก
ปิดดาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อันนี้สำคัญเด้อจ้ะ subscribe นี่เป็นกำลังใจให้ไข่สาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ